ครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มสูบน้ำเพลาลอยสามนิ้วนะครับ ส่งไกลสามร้อยเมตรนะครับผม ใช้กับสวนพริก เราใช้เป็นสูบน้ำบ่อนะครับ ส่งไกลสามร้อยเมตร ใช้ในพื้นที่นะครับ สิบไร่ มาชมเครื่องกันก่อนเลยนะครับ เครื่องที่เราใช้เป็น เครื่องคูโบต้านะครับ คูโบต้า อี ที เจ็ดสิบ เราใส่เป็น ตัว โมเล่ทดนะครับ โมเล่ทดหน้าหก สายพานเราใช้ความยาว เป็นร้อยสามสิบนะครับ บี หนึ่งสามศูนย์นะครับผม เราใช้กับ แท่น วางตัวปั๊มเพลาลอยนะครับ เพลาลอยที่ผมใช้ ก็เป็นตัวสามนิ้วนะครับผม สามนิ้วมันจะ ได้จำนวนน้ำที่มากกว่านะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเป็นสองนิ้ว ส่วนมากเขาจะใช้สองนิ้วนะครับสองนิ้ว มันจะได้แรงดันที่ดี ของของผมก็เป็นสามนิ้ว สามนิ้วผมจะใช้ ท่อเมน ออกจาก สายน้ำหยดเป็นสองนิ้ว เราจะบวกกับตัว แอร์แวร์ สองตัวนะครับ มันจะทำให้ น้ำเราแรงและส่งได้ไกลขึ้นนะครับ แรงและส่งได้ไกลขึ้น ชุดแรกก็ผมทดลองดูมันส่งได้ท่อเดียวมันส่งได้ประมาณ ร้อยเมตร ปล่อยทั้งหมด ยี่สิบสายนะครับ ปลายสายก็น้ำ ไม่ค่อยแรงนะครับ ผมก็เลยลองสองตัว สองตัวผลลัพธ์ออกมาได้ดีนะครับ ส่งน้ำได้ไกล และก็แรงขึ้น สำหรับเพื่อนๆท่านใดก็ มีแนวคิดใหม่ๆดีๆนะครับ กับ ช่วงนี้ก็เป็นเกษตร ยุคโควิดนะครับ ก็ตกงานกันบ้างนะครับ ส่วนผมก็ตกงานมาในโควิดรอบแรก ก็ลองหันมาทำเกษตรดู ชุดนี้ก็เป็นกระ ลองปลูกพริกนะครับผม ปลูกพริกจินดาแดง จำนวนสิบไร่นะครับ สิบไร่ ก็เริ่มปลูก ต้นพริกก็อาจจะอ่อนบ้างนะครับผม อันนี้เป็นก้าพริกที่เราเพาะเองนะครับ เพาะเอง เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหานะครับ ในช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ เพาะต้นกล้าไม่ค่อยขึ้นนะครับผม สำหรับผมก็เป็นมือใหม่ นะครับ ก็หาคำปรึกษา จากหลายๆท่านนะครับ ก็ลองเพาะดู สำหรับเพื่อนๆท่านไหน มีความสนใจในด้านเกษตรก็ลงมือทำนะครับ อย่าคิดอย่างเดียวนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้ามาดู ต่อโซลาร์เซลล์สายตรงนะครับผม ขอบคุณครับ